สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจาจะมาสอนการคิดแบบจินตคณิตนะคะ โดยการคิดเลขใช้มือทั้งสองข้างของเราค่ะ เราไปทบทวนการนับโดยใช้มือกันก่อนดีกว่านะคะ ไปดูคลิปเลยค่ะ
เซต0มือขวาแทนด้วยหลักหน่วย มือซ้ายแทนด้วยหลักสิบนะคะ เรามาเริ่มกันที่มือขวากันก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 จะแทนด้วยนิ้วโป้ง1นิ้วนะคะเด็กๆ 6 7 8 9 10 จะมี1กับ0นะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99
ค่ะในการทบทวนนับเลขโดยใช้นิ้วมือไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูจาจะมาสอนคิดเลขโดยใช้มือทั้งสองข้างค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ มือซ้ายจะแทนเป็นหลัก10ใช่ไหมคะมือขวาจะแทนเป็นหลักหน่วยแต่คุณครูจาจะเป็นกระจกให้เด็กๆนะคะครูจาจะทำมือซ้ายเป็นหลักหน่วยมือขวาคุณครูจาจะเป็นหลัก10นะคะ เพิ่ม2ขึ้นมา2นิ้วแบบนี้นะคะ เพิ่มอีก1เพิ่มอีก1คำตอบคือ4ค่ะ เซต0ข้อต่อไปนะคะ เพิ่ม3ชูมา3นิ้วนะคะ เพิ่ม1ลบ1ลบจะลดลงข้างล่างไปก่อนนะคะคำตอบที่ได้ข้อนี้ก็คือ3นั่นเองค่ะ เด็กๆลองฝึกคิดนะคะคุณครูจะมีโจทย์ไปให้นะคะ10ข้อใช้เวลาไม่ถึง1นาทีค่ะเด็กๆลองฝึกนะคะ
ช่วงฝึกคิด ในกิจกรรมนี้ให้เด็กๆฝึกคิดเลขแบบจินตคณิตโดยใช้นิ้วมือตามที่คุณครูจาสอนในต้นคลิปนะคะ ลอกโจทย์ใส่สมุดวิชาคณิตศาสตร์และฝึกคิดเขียนคำตอบที่ถูกต้อง หลังจากนั้นเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ
เฉลยข้อที่ 1 นะคะ เซต0เพิ่ม 1 เพิ่ม 2 เพิ่มอีก 1 เซต0คำตอบคือ 4 ค่ะ ข้อที่ 2 เพิ่ม 2 เพิ่มอีก 2 ลบ 3 เซต0คำตอบคือ 1 ค่ะ ข้อที่ 3 เพิ่ม 1 เพิ่ม 2 ลบ 1 เซต0คำตอบคือ 2 ค่ะ ข้อที่ 4 เพิ่ม 3 ลบ 2 เพิ่มอีก 3 เซต0คำตอบคือ 4 ค่ะ ข้อที่ 5 เพิ่ม 4 ลบ 2 เพิ่ม 1 เซต0คำตอบคือ 3 ค่ะ ข้อ 6 เพิ่ม 4 ลบ 2 ลบ 1 เซต0คำตอบคือ 1 ค่ะ ข้อ 7 เพิ่ม 2 เพิ่มอีก 2 ลบ 4 คำตอบคือ 0 ค่ะ ข้อที่ 8 เพิ่ม 3 ลบ 2 เพิ่ม 1 เซต0คำตอบคือ 2 ค่ะ ข้อที่ 9 เพิ่ม 3 ลบ 3 เพิ่ม 3 เซต0คำตอบคือ 3 ค่ะ ข้อ 10 เพิ่ม 4 ลบ 3 เพิ่ม 2 เซต0คำตอบคือ 3 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทุกข้อไหมเอ่ย มีใครถูกทั้ง 10 ข้อบ้างไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้คนเก่งหน่อย ให้เด็กๆเขียนดาวให้ตนเองเลยนะคะ 5 ดวงเลยค่ะ เขียนใส่สมุดได้เลยนะคะ คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในการคิดเลขแบบจินตคณิตนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนคำตอบ เราต้องเซตศูนย์ก่อนนะคะ เพื่อให้สมองได้จำภาพคำตอบสุดท้ายไว้ หลังจากนั้นค่อยมาเขียนคำตอบลงไปค่ะ จะได้มีสมาธิในการคิดเลขนะคะ ครูมีการบ้านให้เด็กๆฝึกคิดอีก 10 ข้อนะคะ ลอกโจทย์ต่อจากข้อที่ 10 เป็นข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 20 ได้เลยนะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ลองฝึกคิดฝึกทำนะคะถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะคุณครูจะได้ตรวจสอบดูค่ะว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่าสำหรับวันนี้คุณครูจะขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
การฝึกคิดเลขแบบจินตคณิต เป็นการฝึกสมองทั้งสองฝั่งไปพร้อมๆกัน ฝึกสมาธิ ฝึกการสังเกต และทำให้สนุกในการคิดเลขอีกด้วยค่ะ หากนักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหา สามารถสอบถามในไลน์ได้เลยนะคะ